ไม่รอบหนึ่งแล้วท่านผู้ชมช่วงเช้าช่วงนี้ก็นำดินมาถม เสริมให้เต็ม เอ่อที่จะ ปลูกสารปูตา น้ำมันไฮโดรลิกหมดท่านผู้ชมดำได้ครึ่งหนึ่ง ก็ต้อง รอ พนักงานนำน้ำมันมาส่งถึงจะสามารถดำได้นะครับ นี่ต้องหาวิธีทางแก้ไขก่อนเด้อ เมื่อคืนฝนตกนะครับตั้งแต่มันตกไม่เออมันช่วงเช้าหกโมงก็ฝนเริ่มตกตอนนี้ก็ครึ้ม นี่คันที่สามเนาะเออเที่ยวที่สามอ๋อใส่ไปแล้วสามคัน อันนี้เที่ยวที่สาม ไฮโดรลิกหมดน้ำมันไฮโดรลิกหมดเนาะแม่นะ เดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยทีนึงท่านผู้ชมไปบ้านแป๊บหนึ่ง มาอีกแล้วเที่ยวที่สาม เติมน้ำมันก่อนพี่น้อง
โอ้ยเหยียบกองทิศเฟิน
ดำเลยเหรอ ดำแล้ว
แล้วก่อนไปเราเอาเอานี่แหละพี่น้อง หนุนพูด มันก็ไหลดอก นั่นแหละหนุนไว้ก่อนที่เติมน้ำมัน นี่
ใส่ดำไหม
คุณดำนี่นั่น
น้ำมันนี่ช่วยด้วยเนาะ กลไกทำได้หลายอย่างจังเนาะ นั่นไงเติมไปแล้วพี่น้อง น้ำมันเพื่อช่วยให้ระบบเครื่องยนต์กลไกของเครื่องยนต์เนาะ ก็จะ ให้รถหล่อลื่นได้ดีนะครับ เรียบร้อย โอ้พลังเดินไปจอดต่อไปต้องระวังผู้เพ่ โอเค อันตรายเหมือนกันเวลาเติมน้ำมันท่านผู้ชมต้อง ระมัดระวังนะครับเนื่องจากบางครั้งเราไม่ค่อยรู้ เครื่องยนต์มันมีปัญหาเราก็เวลากำลังดำนะครับ ไม่ขึ้นเหรอออกมาแล้ว ดับ โอเคมาแล้ว
เริ่มน้องเต้เลย
อ่าขึ้นละ มันค่อยๆขึ้น มีปัญหาในการ น้ำมันมันไม่ หล่อลื่นนะครับน้ำมันแห้งละสิ ระบบเครื่องยนต์มันก็มีปัญหานี่แหละบางทีเราไม่ค่อยชำนาญก็ไม่ค่อยเข้าใจต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในด้านการเครื่องยนต์ ต้องมีช่างศึกษาเรียนเกี่ยวกับ ช่างยนต์มาโดยตรงเนาะซึ่งเราไม่ค่อยถนัด ก็ต้องดู เราต้องถามผู้รู้เพื่อจะได้เข้าใจตอนนี้กำลังน้ำขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมครับ อ่าไม่ ดินมันไม่ค่อยจะลง มันไม่ไหลดินอ่ะ เป็นอะไรไม่ขึ้น อืม รถไม่ดำไม่ขึ้นเลยพี่น้องต้องดูช่างเขาแก้ไข อ่าอีกทีหนึ่ง มันไม่ขึ้นอ่ะ ดับแล้ว ขึ้นไม่สุดน่ะ โยกไปหน่อยหนึ่ง โอเค ได้แล้วได้แล้ว โอ้วิธีดำมันก็ต้องใช้เทคนิคเหมือนกันเนาะเราไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก อ้าวดับ
งูเวลาเงยหนูงูเวลาเงย นี่
อืมมันเตะบาร์ มันเป็นที่ดินไม่ออกมาจากรถเลย
อ๋อ ไอ้คนเด็กเป็นก็
เออมาแล้วมาแล้ว มันไม่ลงอ่ะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค นิดนึง ไม่มีจอบมาคุยออกอ่ะ
ตัวตีนโอ
ไปหน้านิดนึงโอเค
ตัวตีนเออตัวตีน เอาพ่อลือมือสิเนี่ย
ยกสิ ไม่ได้ยินหรอกอยู่ไกลเสียง ยกเลย อืมยากจังรถ
เดินมุ ลืมดำมันเลิง
ปกติมันสูงกว่านี้ใช่ไหม
เบรกพิซซ่าเลยเตะเยอะเลย ไอ้ว่าลูกเลือดโอ้โห
เด้งเออ ข้างล่างที่มันไหลอ่ะ
ให้หนูรีบเบรกเนาะ
บ่
โอ้น่ะ โอ้ให้หนูรีบเบรกหนึ่ง
นู่นอ่ะ อ๋อมันแตกไอ้หรือมันแตกนี่ ระวังเด้อพี่ พอ ว่ามันแตกเหมือนกัน โหกว่าจะได้ใช้เวลาตั้งหลายนาทีนะเนี่ย มันไม่ขึ้นแล้วล่ะ
เอารถตากีรถอ้อยตู้
เดี๋ยวค่อยช่วยกันแก้ อืม ต้องแก้ปัญหาก่อนน้ำมันมัน ติดขัดนิดหน่อยท่านผู้ชมขัดข้องเกิดขัดข้องทางเทคนิคเดี๋ยวหาวิธีวิธีทางแก้ไขก่อนเด้อ น้ำมันร่องรอยน้ำมัน ไปแล้ว น้ำมันหมด ครับตอนนี้กำลังเกลียดดิน
โอ้ตาบัตรเจริญ
ฝนครึ้มๆอันนี้อากาศขมุกขมัวตั้งแต่เช้าฝนตกแล้วก็หยุดไปตอนนี้ครึ้ม ปรับพื้นที่ต้องให้มันสูง กว่าถนนหน่อยหนึ่งเพราะว่า เผื่อมันยุบไปอีกนะครับ อืม แล้วก็เวลาสูงพอมันสูงแล้วเราก็เท คอนกรีตไปมันก็ได้ระดับทีนี้มันก็อยู่เหนือถนนไปก็ สวยนะครับ รถนี้เสียงมันเบานะ รถใหม่ รถ ตัวเอก อืมถอยมาโยกมาแล้วก็ กลบให้มันได้ระดับนะครับ จะได้สวยงาม ต้นสะเดาจะออกช่อมันร่วงใบเก่าหมดแล้วเดี๋ยวผลิใบใหม่ช่อใหม่มายอดใหม่มานะครับ หมดแล้ว